โดนปะ
โดนดิ
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ล่วง ล่วงหนึ่ง
โอ้ใต้ใต้ถุนบ้านพี่ใต้ถุนบ้าน
เฮ้ย ตายตายหมดทีมได้หมด
ตายตายตายใต้ถุนบ้านตายตายหมด
บอมเนดิ เจ็บเจ็บ มีคนเจ็บ ไปเพื่อน
ตรงนี้ไม่แถบ
แถบไหนประตูแดงนี่เหรอบอล
ใช่ใช่ใช่
โดนพี่โดนโดนโดนสเก็ต
ทางซ้ายนะเข้าไปทางซ้ายเจอเลยครับ
ไม่ล่วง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 
เจ็บพี่
ระเบิดระเบิดมาถอยก่อน อุ้ยสวย ไอ้เชฟ
ติดไฟพอดีพี่
ตายสามใช่ไหม
โอ้โหหมดดีรอเฮียอะไร
อ๋อ
โทษโทษเลยพี่แม่งติดไฟพอดีเลยแบบ
โอ้โห เมื่อกี้ได้เลยอะ
มีคนมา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 นะ
มันรู้ว่าเราอยู่
โอ้โหแม่งธนู กูเดินติดกิ่งไม้กูอย่างจะชอบเลยสวยพี่ตายหนึ่ง หน้าพี่อีกตัวหนึ่ง
ตายไปด้วยกันเลยสัตว์
ชุบพี่ มันจะชุบตรงพี่แจ็คพี่ตัวท้าย พี่ปอนเอโคอยู่พี่
โอ้
ตาย
หมดปะ
หมดหมดหมดกูได้สอง
โอเค
เฮ้ยมีคนจริงโดดลงมาแล้ว ประตูขาวอ่ะเปิดไปเจอเลยอ่ะ ปึ๊บ
นี่มี
ข้างในพี่ข้างในเข้ามาแล้ว เข้าประตูหลังมา ขวาพี่ เข้าประตูหลังหลังนี้มาเลย
ตัวนี้สองตัว
ดูไปเชฟอยู่ สวย
ตายหนึ่ง
ชุบเพื่อนอยู่นะ
หมด
เย้
หมดหมดมีหมดหมดโอเคหมด
แปะ แปะแปะว่ะ
โอ้ยตัวละเม็ด
แปะแปะว่ะ
ตัวเม็ดเลย
เออ
โคตรมาเราจะยึดไซบอสป่ะล่ะเก้าเก้าเก้าสองแล้ว กูขึ้นมาแล้วเพื่อน เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ไปดิ
เทสอย่างน้อยกูได้เทสเว้ย
ระเบิดตายพี่
เฮ้ยได้ได้ด้วยได้ได้ได้เหลือคนเดียวถ้าจะเหลือ
เอาตายเลยเลยพี่เดโคให้ตายเลย
เล่นอยู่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 
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ตายสองนี่สอง
สวยสวยสวย
เห็นเห็นเห็นแต่ว่ามีทีมไงพี่ต้องระวังไว้
ปิดประตูหลังให้ทีดิ
คำนอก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 
อ๋อปอนเข้าไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ผมติดไฟอยู่ไปไม่ได้ไปไม่ได้
เฮ้ยเอ้ย โดนไฟเผาเลือดหาย
อ่าสองคนฝั่งกำแพงแล้วก็หนึ่งคนฝั่งไอ้นี่ฝั่ง
กูกะแล้วบันไดต้องมีเซนเซนกูบอก
สามศูนย์อ่ะ
ไปเชฟขอขออันนี้ดิเข็มไปดิ โดนไฟเผาหายไปอีกหนึ่งอะ ชุดเดียวให้จบมันบวกกันข้างนอกอยู่เว้ย
อืม
อุ้ยเฮียเยอะเยอะ
ความ
หนึ่งเม็ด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 
สี่คนพี่อ่ามีฝั่งซ้ายคนไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะคนหนึ่ง
ตัวเศษตัวเศษ เม้มหัว
ยาฟรีตรงนี้นะ
โอเค ยิงเล่นไปเหลือ สี่นัด เฮ้ยเสียงใครกดเปลี่ยนโหมดปืนวะ
เปิดประตูใหญ่หน่อย เปล่าผมวางซีโฟตรงนี้
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยขึ้นขึ้นบันไดมาขึ้นบันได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  ฮ่อ เออแตก
อ้าวโดนอะไรวะ
ตายพี่ตายตกตายมันตกตาย
โดนกู แตกหนึ่งเพื่อนเอาดีเหลือหนึ่ง
ตายอีกตายอีกคนเดียวเหลือคนเดียว ตายตายเลย
สแกนสแกนสแกนเหลือน่าจะเหลือเศษ
ตายหมดแล้ว ทีมนี้หมดแล้วเหลือ
นี่หมดทีนี้หมดทีนี้หมด
ซ้ายเหลือซ้าย ตรงในทุ่งพี่ฝั่งทุ่ง
เรามาชุบเพื่อนนะไหม เนโตกูมาวะ
ใกล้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 ทีมนี้หมดทีมนี้หมด
เนโตกูมาวะ
ในทุ่งพี่เห็นละ
ไปเลยป่ะปอน ค่อยเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่อยมาเก็บเพื่อน อยู่ไกลเลยเหรอ
ขอขอเก็บมาสแกนหน่อยพี่
โอ้เล่นไกลยิ่งหาย บ้านแล้วก็ในทุ่ง
เฮ้ย ใช่ปะวะเฮ้ยใช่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  มันจะวิ่งมาออกเพื่อนมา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 
นั่นแหละฝั่งนู้นแหละ
กูเห็นเลยตอนแรกกูว่าฟาตาฝาดปะวะ
ไม่โดนแม่งเกือบ
อยู่ในแถวเนี้ยพุ่มพุ่มเนี้ยพุ่มใหญ่อะ
ตรงเรือตรงเรือตรงเรือ
โดน
สวยสวยสวยซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
แตกใช่ปะ เชี่ยวอลแบงเลยนะเมื่อกี้
ใช่พี่เหลือซ้าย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 นะ
เอาให้แน่ พุ่งเหรอ
เหลือซ้ายนั่นแหละฝั่งนั้นแหละ
เก็บเสียงกูมองไม่เห็น
อ้อมให้อยู่อะ
เก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียง
ถอยพี่มันถอยมันถอยถอยฝั่งนู้น พุ่มตรงนู้นพุ่มตรงนู้นอะ
อยู่ไหนต้า
วิ่งวิ่งไวยังวะ
เชี่ยเล่น
เฮ้ยเก็บเสียง
เฮ้ย
นั่นนั่น
มันอยู่ในทุ่งเลยดิมันนั่งอยู่โง่ๆป่ะ
ไอ้ควายไอ้ควาย สตูปิด
เม็ดเดียวเลยเหรอ
บอยเออ
นั่งในทุ่งปะคิดว่าเนียนปะ
เฮ้ย หัวโผล่อย่าง
อ๋อพุ่มนี้พุ่มโอ้ยเหี้ยพุ่มความแมป
หน้าเขาขาวเสื้อเขาขาว
<laughs> โอ้ยเหี้ยเมนาดสโคป
มีคนหน้าผม
เฮ้ยได้ยินละ มันตีผีใช่ไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
เทส โอ้โหไม่เทสเออเทสเทสเทส
แตกแตกแตก
สวยสวยสวยหนึ่งหนึ่งละเอ้ยสองสองละ เจ๋ยระเบิดไม่ตาย แม่งมันใช้ก๊าซสองผมเว้ย สวยสองหนึ่ง
วิ่งมาชุบก่อน โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแม่งไม่ล่วง โอ้เสียดายมากอ่ะ
โดนแต่ไม่ตาย
กูธนูเข้าไปแล้ว โอ้วางแถบพึบ
ตึกใกล้ๆไม่มีนะ
เจ็บหนักเจ็บหนัก กูเอา damage กูเอา damage โดนแมลงฝั่งนู้นเผา
เรามาเองนะ
<laughs> ดีดีเพิ่ม damage อีกขาดอีกนัดเดียวขอเถอะ
มันอยู่ตึก เอ็น อี เนี่ย
กูพีคที่เดิม
ระวังนะมันเอาแมลงไฟไป
<laughs> แตก เอ้าไอ้เหี้ยชั้นล่างว่ะเพื่อน กูโดนชั้นล่างว่ะตรงไหนวะประตูก็ปิดหมด อู้
เทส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 
โอเคเหลือตัวเดียว ให้เพื่อนชุบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้น
เฮ้ยกับมึงมีอีกตัวนึงว่ะเพื่อน
โอ้โห แม่งมีมันมีชัวอันนั้นแน่เลยวะ ระวังแถบนะตัวนี้โดดเข้าไปได้ หน้าต่างขวาออกไปได้มันชุบกันแล้วนะเป็นคาวตัด ใน อ่าหน้าต่างนี้มีแถบ
เอ้า โอ้โห ไอ้เหี้ยชุบกันแล้ว แถบใครแล้วไปไงเนี่ยเพื่อน
หลังเข้า
เห็นแล้วไอ้สัตว์
เอ็กโห ตรงนี้เคลียร์
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งชุบกัน ยับ
ขวาปะขวาล่าง ขวาข้างใน
อยู่ในรั้วเปล่า
เออ ตรงบ้านเล็กอะเออแถวบ้านเล็กอะ
ธนูเสร็จแล้ว
ขวาล่างตรงบ้านเล็ก นั่นแหละ ได้ยินเสียงจับๆปะ หน้าประตูอะอ่าใช่ใช่
ห้องนี้ใช่ไหม
เคยฟังอยู่
ตรงนี้มาตรงนี้มา เอ้าไปหมดแล้วเหรอ เหี้ย เข้าเข้าตึกเข้าตึก
ไม่ได้ตัวนี้เหลือตัวเดียว อ่า เขาตัดไอ้นี่เป็นเขาตัดไอ้นี่เป็นเขาตัด มีเขาตัดมีเขาตัด ในบ้านเล็กก็มีเขาตัด
วัดกันที่เม็ดเดียว
สองตัว กูตัวเองตาย ไว้ตัวนึงข้างบนอันนี้ตัวคาตัดอันนี้ตัววิตาลิ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
โอ้คาตัดเหมือนกันตัวตัด
โอ้โหเหลือตัวหลัง
ไปแล้ว ต่อชิบอย่างเลยก็ได้
เจอเจอเพื่อน
ตัวไหน ตัวไหน
เฮ้ยอธิบายไม่ถูกกูเจ็บอยู่กูต้องทำฮิวยาก่อน ไอ้ตรงบ้านแรกเลยอ่ะเพื่อนตรงซุ้มซุ้มระเบียงอ่ะ
ตรงนี้ปะ
ใช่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 เนี่ยซุ้มเนี่ยซุ้มเนี่ยซุ้มเนี่ย มีคนโดดลงมา ไอหัวถุงผ้าไอนี่นะตัวใหม่อ่ะผูกคอไอผูกคอ
เออหัวถุงไปเลย
มันยิงนะพี่
ขาดเม็ดหนึ่งเสียดาย
ด้านบน
ตรงนี้ก็มี พักพื้นพักพื้นพักพื้น
โอ้โหมันเข้าหัวกูเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวกูออกไปชุบให้
ด้านล่างผมเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ มีตัวตามกูมาอยู่ ต้องฉีดรีเจนเลยวะไอเชฟมึงจุดยิงฟรีปะเนี่ยชุบชุบมือหรือชุบอะไรพูดดิ
ชุบไอ้ไอ้ไม่ได้ชุบไม่ได้ออกมาแล้ว
โอ้มันออกมาแล้ว
โอ้
มันนานแล้วพี่ผมล้มอ่ะมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่รู้แล้ว เอาหัวตายอันนี้ชุบมือได้
มันซ้ายสองตัวตรงแต่ละศพผมอะ
ถอยก่อนถอยมากูถอยมากู
ไม่ได้แล้วถอยไม่ได้แล้ว
ติดตายคู่เนี่ย
ได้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 กูได้อยู่
ตายพี่ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีอีกหนึ่ง มี
เออมีมีรู้อยู่
อีกหนึ่งพี่
อ๋อมันจิกจึกยาอยู่จึกยาอยู่
ฉีดยาอยู่
ได้ยินเสียงในโคนะ ในกำแพงในกำแพง
ไหนใช่ไหมหรือว่า
นายพี่นายนายเจ็บแล้วหนึ่งเม็ด
วู้
ตายตายสวยหมดแล้วหมดแล้ว
หมด เข้าหัวเลย
ตามไปเก็บได้ปะ
มาข้างมาข้างมาข้างมาตรงรูเซียนไอปอนอะ
ได้
แตกซะ
โอ้ยตาย
โหล้อมเลยเกินนะเนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่งใกล้ๆเนี่ยแล้วก็หลังโบสถ์
อือฮึ
สามตัวที่กูเห็นนะ
มันประแทบ
เฮ้ย
ไม่ได้ตามนะพี่ออกไประวังฝั่งนี้ด้วย ผมต้องระวังฝั่งนี้อยู่
ที่เดิมมีนะบอล ไอ้เหี้ยกดไม้แต่ไม้ตัดไอ้สัตว์ ปืนใหม่นะ หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด กูวางแถบคืนเหมือนเดิมอยู่ประตูฝั่งไอ้เชฟ
ใช่พี่ มันอยู่ไอ้ตรงกำแพงตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่กลัวกำแพงไอ้กำแพงสูงมีว่ะ ถ้าให้ปอนออกไปปาระเบิด
นี่ไง
โดนแล้วมันโดนหลัง
นี่ไง
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ทางเดิม
มันโดนวะ
โดนดิ แตกเข้าหัว
ตายพี่สวย
เว้ย ไอ้เหี้ย
หยอกไปหยอกไปบอลหยอกไปหยอกไป
พี่บอลระวังแค่บันไดปีนพออะบันไดล่างไม่ต้องไม่ดีเลย ถ้าเผื่อมันจะปีนขึ้นอะผมไม่ได้ยินเสียงอะไรมากหรอก
ยิงไปจากซากพังใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ไกลๆเลย
โอเค
น่าจะประมาณร้อยเมตรคิดว่า
คนละทีมกับมันแน่นอนหรือหรือหรือยังไงวะ
คนละทีม
กูเม้มหัวมันไปแล้ว
ยิงไกลพี่ไอทีมนี้ใกล้
กำแพงกำแพง กูไม่ได้ไก่ปอนดีกว่ามั้ง
เขากำแพงกับไกลๆมี
เฮ้ยมีคนวิ่งมาชิดเพื่อน
ไกลยิง
แตกได้หนึ่งเพื่อน
ดูหลังให้อยู่
<laughs> ไอสัตว์ไม่ตัด <laughs>
ไกลไกลไกล อยากได้ตะเกียงมากกว่ามันจะได้เผาครอบคลุมเพื่อน มีป่ะข้างล่างเชฟ
ไม่มีพี่ไม่มี
มีนะตะเกียงเมียหนึ่งข้างในอ่ะ
กูใช้ไปแล้ว
เอามาใช้ยังโอเค
ใช้แล้ว ย้ำเข้าไป
โอ้เจอแล้วพี่
เห็นไปเล่นข้างนอกดีกว่าปะ หามุมเล่นกันเลย
มันอยู่บนกำแพงตรงเนี้ย แถวปิงเลย
ไอ้เหี้ยวิ่งไปไม่ได้เนี่ยว่ะวิ่งไปโดน
ระวัดนะ ยากยากไม่ได้
ตรงนี้วิ่งไปโดนว่ะ ต้องไปช้อนในตรง
ไม่ไป
ท้ายเมืองก่อนไหม
บนกำแพงตรงนี้ โดนไปเม็ดนึง
ขอบกำแพงนี่มีนะ
มีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียวกูว่ามานี่นะ ไปไหนแล้ววะเพื่อนไม่เห็น กูเห็นขอบกำแพงมีตัวเดียวนะ
อยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ อาจจะอยู่แนวนี้นะระวัง
ขอบกำแพงนี่ ซองยัด
มันไปรวมอยู่ที่เดียวกันแล้วเปล่า
ใช่พี่
โอเคงั้น
อลิส
มีมี
อยู่ในนี้ว่ะ ไม่มีระเบิดไอ้เหี้ย อยู่ในนี้กูเลยตัวหนึ่ง
ไกลๆมีไกลๆมีโอ๊ย
มีระเบิดปะใครมีระเบิดบ้างได้ฟรีเลย
ไม่มีไม่มี
มีพี่
อยู่ในรูนี้เลยอยู่ในรูนี้หน้าต่างกลางนะหน้าต่างกลางนะ
มันดับ
โอ้โหแม่งเลียไอ้เหี้ย มึงนับวีคมคมหน่อย
มันนาวีคมผมก็โดนซ้ายยิงพี่เสียว
เพื่อนอยู่นั่นไอ้ปอนอยู่
พี่บอลวัดยากพี่
มีตัววิ่งมาชิดกูเอ้า
ผมผม
ไม่ไม่มันมีตัววิ่งมาจากในป่า นั่นไงเห็นปะโดยปอนแล้ว
เลือดไหลหนึ่ง ใกล้ๆชิดใกล้ๆชิด
ตายพี่
เออแค่นั้นแหละ
มีสองตัวมีสองตัวในตัว
ในป่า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 
ในป่าอีกสองตัว
โอ้ย แต่บนหัวนี่ยังไม่ตายใช่ไหมอ๋อตายแล้วนี่หว่า
ไอ้ไอ้บนหัวตายแล้วอลิสอะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันหัวตายแล้ว
ผู้หญิงตายแล้วโอเค อยู่ในป่าสองตัวเพื่อนที่เห็น แตกแตกแตกไอ้นงไอ้นงไอ้นง
ไปปะ
ขาดตัวเดียวขาดตัว
ไปปะสแกนปะ
อีกหนึ่งคนพี่อีกหนึ่งคนอีกตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละแถวนั้นไอ้ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่
เดียวขาดตัวเดียวไปดิไปดิ เจอเจอเจอ ได้ได้ได้หมดหมดหมดโอ้โห
หมดโอเค
หมดหมดเคลียร์เคลียร์โคตรเมมช็อตนี้